สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มา เทิงสรุปตัวเลขเป็นข้อมูลตามต่อครับผมงวดวันที่ 21แล้วก็ มาปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวด3สำนักเช่นเคยครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับ เมื่อคืนนี้ก็ ดีใจกับพี่น้อง FC เด้อครับผมที่เป็น แฟนคลับนำเชียร์ พารวยครับผมครับติดตาม หลายๆเซียนครับผมแตกหลายสำนักมากครับพี่น้องเนาะเมื่อคืนในเฮกันยกช่องเลยครับบ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขแม่แสงจันทร์ที่พี่น้องรู้จักกันดีแล้วก็พ่อไพบูลย์ ครับอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอพี่ปากกายจังซี่ครับผมครับ โดยเฉพาะมีช่วงตอนเย็นๆแหละครับพี่น้องเนาะ พ่อไพบูลย์เพิ่นปะทะเลขแม่แสงจันทร์ชนกันที่9669ตัวเน้นครับเสียดาย กับแต่ลงรางน้ำแหละครับพี่น้องเนาะกันบนกันรางกันวากันไปครับผมครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับหลายเสี้ยนแตกครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น81ครับ คนภูเขาพี่ประกายอาจารย์เองสิครับผมอาจารย์สุเมธ โอ้อีกหลายเสี้ยนครับพี่น้องเนาะ ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับสรุปแล้วตามกันต่อปล่อยต่องวด3สำนักครับวิ่นกันมาแตกบนรางครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์ พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำเล่ากันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับสุดยอดครับพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่เฮ่ด้วยยกช่องเลยครับผม
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
นี่คลิปสุดท้ายคลิปเป็นล่าสุดเลย
คลิปอัน ย่ำคะแรง
แม่น
ค่ะ พ่อไพบูลย์วิเคราะห์เลขแม่แสงจันทร์ชนกันก็พอหั่นละ
ครับ
ค่ะ ได้6คู่ได้เท่านี้
แม่นนี่ แต่ว่าเพิ่นเน้นแค่2คู่เอา 3คู่เนาะ
สองสามคู่เท่า เพิ่นกลับอันนี้บ่เกี่ยวเอานี่กับอันนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ
เต็มเต็มเลยครับผม
โอ้ค่ะท่านผู้ชมน้ำชากาแฟเขาแล้ว
96
<laughs> พอไพบูลย์
โอ้สุดยอด
แต่ว่าแม่แสงจันทร์เพิ่นบ่เอาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ พอไพบูลย์ ต้องรอย่ำคะแรงยังสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอามาสรุปแม่แสงจันทร์ค่ะท่านผู้ชมเข้าอีกแล้วแม่แสงจันทร์
แม่น
แม่
96
เพิ่นได้หลายที่เท่า
เนี่ยนะ
แม่ว่าแม่ได้อีกแล้วน้ำเชี่ยมีเงินเก็บกันย้อนอันนี้ล่ะ
เพิ่นก็ แม่นที่เพิ่นเว้าเนาะ
ลาว
ครับ
ไทยเพิ่นบ่สู้ปานใด เนาะ
นี่เด้พอไปบูญก็เน้นอีก
นี่เนี่ย
แต่ว่าลงล่างแม่น สุดยอด
เพิ่นชนกันจักโตเท่านี่86 96
84บ่ ตัวไหน
ชนกันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ครับ
เมิดแล้วบ่
หมดแล้ว
ชนกันสามคู่ เอาหาเบิ่งยากเนาะ
ครับ
ค่ะหาได้ยากค่ะ
เต็มเต็ม คนภูเขานี่ก็เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะนี่ก็สองคู่
โอ้ยสองคู่เบิ่งเนี่ย
81
มันต้องจังซี่เนาะ
ก็มาเชียร์กับ แม่น ก็มาเชียร์กับว่าระวังเด้อเด่นบนรางกับเหล็กติดบนรางเห็นว่าให้ลูกศรมาเห็นมักมาน้ำกันประกบคู่นะ
พี่ประกายบอกน้ำเสียอีกแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชม อัน081
081
เพิ่นมีหลักร้อยหกนำบ่เฒ่า
แม่น
เพิ่นก็681น้ำเสีย โอ้ย ได้สองตัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ นี่ก็อาจารย์เอเขา เด็กเด่นกับเขาครับผม1881
ได้ไข่สองแผงเท่านั้นล่ะค่ะ
<laughs> ตัวนั้นแหละครับผม
บ่คุ้มเขาเอาไปจักว่าจักงวดแล้ว
แม่น
คันเป็นแสนนี่คุ้มค่ะท่านผู้ชม เอาเข้าอีกเท่า
แม่นอาจารย์เอคนภูเขา1881 อาจารย์สุเมธครับผมเด่นเขา
อันนี้ก็เข้าอีก ปาด
81อีกด้วยยกช่องครับพี่น้องเนาะวันนี้เฮกัน
แม่ FC โทรมาแต่ละเช้าๆพุ่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เพิ่นได้นำ
นี่เลยพี่ประกาย
เนี่ย
<laughs> 81ลักลอยมี6อีก681ตรงๆเลยครับผมนี่
เดี๋ยวเลขไทยถ้าเบิ่งรถค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักสิย้ำให้น้ำเชียช่วงนี้ดวงเพิ่นขึ้นเด้
ครับ แม่น
ค่ะ เพิ่นว่ากินเต็มคำเลยเพิ่นว่า
681
หลักร้อยเพิ่นแม่นนี่แม่เพิ่นเอาอัน
ครับ
หลักร้อยเพิ่นใส่เพิ่นส่งได้บอกน้ำเชีย081อัน FC ก็เห็นอยู่แล้วเนาะนี่หลักร้อยเพิ่นนี่นะ
ครับ
ค่ะ681
พวกกระนวล สองสูตรกอดข้อกัน
นี่เด็กเพิ่นเขาอยู่แม่เฒ่า
อ้าวโทษที่ครับผม81พอกระนวลเข่าครับ
โอ้เลขบ่หลายเนาะงวดนี้เนาะ
แม่น
พากันประกบคู่บ่หลายอุ้ยพอแต้มหนึ่งโอ้อาจารย์โคราช
มากกัน อาจารย์โคราช เด่นกับพระผ่าได้เก่ากับหนึ่งว่าหันหนึ่งก็หลายเนาะเก่าไม่ใช่ว่าเก่าหลายว่าหันมาอีหลี
เท่าสูตรนี่ อันคือจังสูตรหวยไทย1กับ2เนาะงวดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มเห็นคล้ายๆกันแล้ว
เข้าดี
อาจารย์เอกตัวแปรอีกแล้ว6ครับเข้าตัวเด่น พ่อชนินครับผมเป็นบดีประกบเนาะ81ครับผมแต่ว่าเขาตัวเน้นอยู่
ใส่เท่า
เด็กบนเพิ่น ครับ
นี่เลย
6 9อ๋อลงล่าง เอา
หลุด
พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ งวดนี้ถ้าวิ่นกันนี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมสามสำนักนี่ เขาหมดเลย นี่
ท่านวินบ่มาดอกค่ะท่านผู้ชม
ถ้าเฮ็ดให้เบิ่งแล้วบ่ไหว <laughs> จักเป็นจังได แต่ว่าก็สิเฮ็ดคือเก่าล่ะครับพี่น้องเนาะ ลองเบิ่ง นี่ ปล่อยต่องวดเลยครับผม พ่อลาดพร้าว ครับ เด่นเดินดีก้าวมาเชียร์นี่นะครับพี่น้อง เอามาวิ่นให้เบิ่งก่อนยังค่อยเอาเหล็กมาตัด พ่อลาดพร้าวงวดนี้นะครับพี่น้องเด่นบนล่างสูตรที่1ได้1กับ2สูตรที่2ได้2กับ5ครับผมนี่ชน2แล้ว ก้าวมาเชียร์ครับผม สูตรที่ ได้1 2 3ครับผมตัวเด่น1 2 3เด่นเดินดีได้7 8 9ครับผม ร่วมวิ่งกันได้ครับพี่น้องจะเป็นเลขหลายตัวเนี่ย1 2 3 5 7 8 9แต่ว่าตอนนี้เห็นนี่คือชน1กับ2ครับผม ชน1กับ2ครับเดี๋ยวจะค่อยมา มืออื่นครับผมร่วมเซียนครับว่าสีเด่นตัวไหนเนาะแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์
1กับ2เอาเด่นเดินดีมาใส่เลย
จบเลย
71 72เอาหวยไทยอีกแล้ว ค่ะ
7
81 82 91 92นั่นหวยไทยหมดด้วยเถ่า
ครับ
เดี๋ยวถ้าแม่แสงจันทร์อีกหลายๆท่านที่เพิ่นเด่นก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะพ่อไพบูลย์หมู่นั้นค่ะ
พอสุเมธอีกหลายๆคน
นี่ค่ะท่านผู้ชม
เน้นเลยขีดเส้นใต้เลยครับผม
ค่ะ
นี่เลยแต่การบนล่างก็เต็มๆแล้วครับพี่น้องเนาะ
เพราะว่าได้เขียนแผ่นนี้เพราะว่าไปข้างนอกมาไปวัดมาเมื่อวานนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พอโทรมาพอดี ก็เลยเฝ้าลง
คือว่า นัดกันกับเพิ่นละว่าถ้าพอได้เห็นแม่แสงจันทร์แล้วก็วิเคราะห์ให้ได้เด้อครับ พอดีก็ได้นี่แหละครับพี่น้อง
โอ้ย FC ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ถ้าได้3ตัวก็สีน้ำเชียร์นะ6 8 9โอ้ยเสียดาย
ต้องไปหาพี่ประกาย
ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทาง ตำราบ่ว่าจะเป็นชุดสรุปครับผมหรือว่า ปล่อยต่องวดครับพี่น้องครับ เอาสำหรับพี่น้องที่จะให้ค่าน้ำชากาแฟเซียนครับผม ติดต่อที่เก่ามาเชียร์ได้เบอร์โทร 098 474 0683 ครับผม 098 474 0683 ครับพี่น้องเนาะ ครับผม เอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม21 กุมภาพันธ์68 มารวยกันต่อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ